สวัสดีค่ะ ต่ออีกคลิปของแม่กบนะคะ ต่อคลิปของแม่กบ ซึ่งตอนนี้ลูกชายแม่กบ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะศักดิ์ชัยนะคะนี่ออกมาแม่กบว่าจะไปส่งว่านั่นให้เก็บขวดใส่ถุงใส่หยังไว้ในลูกสิพาเอาไปขายพอได้ซื้อน้ำแข็งผงชูรสนี่ค่ะอีกผู้หนึ่งค่ะอีกผู้หนึ่งที่ขยันค่ะใช้ง่ายเว้าง่ายฟังความพี่น้องน้องศักดิ์ชัยพี่น้องนี่ค่ะสุดยอดอีกผู้หนึ่งในทีมงานเพจลำเพลินลูกชายแม่ยายกบลูกชายแม่ยายทรงนะคะอันอันกระโปรงนี่บัดรุ่นเราเราสิได้เฮ็ดหาหม้องใหม่เดะลูกเนาะแม่ว่า
แม่นครับแม่ครับ
เดี๋ยวว่าอิอีพ่อว่าสิเฮ็ดอั่น
เฮ็ดเป็นอันสั้นขึ้นเลยครับเป็นเป็นเป็นสี่เหลี่ยมเป็นคอก
เฮ็ดเป็นหยังเกาะเฮ็ดเป็นกรงเนาะเออเฮ็ดคอกใส่เนาะลูกเราสิแยก
คอกใส่แยก
เราสิแยกขวดพลาสติกแม่นลูกแม่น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 เออ
ขวดแก้ว พลาสติก ครับผมให้มันเป็นคือจั่งหม้องขายส่งรีไซเคิล
เนาะคันมันมันนี่แล้วเราจั่งเก็บใส่ขวด
แม่น ครับผม ครับผม
เก็บใส่ถุงไปขายเนาะลูกเนาะเออเอาเอา
เราก็เฮ็ดประตูเปิดออกเอา
อันอันหน้าที่นี้นั่นให้บักหล้ามาช่วยแม่เด้อให้ช่วยแม่กับแม่ส่งเด้อลูกเด้อ
ครับผม ได้แม่ ผมบ่ยากเรื่องซอยเนี่ย
เออ เออให้อั่น
ได้เบิดว่าแต่บอกผม
ให้ไอ้ไททันไอ้ไททันก็สิมาช่วยพวกแม่ทางอ่าล้างถ้วยล้างจานมื้อใดบักหล้าว่างก็ช่วยอ้ายรดผักรดหยังนำเด้อลูกเอา
ครับผม
เราเฮ็ดไสเราก็เฮ็ดเพิ่นเห็นดอกลูกพ่อแม่เพิ่นก็เห็นเราดู๋เราขยันอีพ่อเราก็เห็นนะคะเพิ่นเห็นผู้ใดเฮ็ดผู้ใดหยังบ่หยัง
คนขยันอยู่ไสก็บ่ตายพี่น้อง
แม่นลูกอย่าตั้งเงื่อนไขใส่เจ้าของลูก
ครับผม
คันอยู่ไสคันเรามีเงื่อนไขก็อยู่ยากลูกเราอยู่จั่งใดอยู่เราก็อยู่ได้เราก็เห็นพ่อแม่เราพาเฮ็ดพาสร้างแบบใดเราก็เฮ็ดลูกอยู่บ้านอยู่ช่องเราก็เฮ็ดคือกันอยู่ไสคันคนขยันเพิ่นก็รักลูกเพิ่นก็รักนะคะเพิ่นก็รักอ่านี่แหละลูกคันมันเต็มบักหล้าก็มาเก็บใส่ถุงใส่หยังไว้มัดไว้นะครับแต่ว่าก็เราก็เบิ่งช่วยกันยามหมู่พวกมาก็คันเขาถิ้มทั่วทีปเราก็บอกว่าเอาไปถิ้มหั้นถิ้มนี่ให้แหน่เด้อเราก็เว้าได้อยู่ลูกก็บอกว่าฮอดยามผมสิมาเก็บใส่อั่นถุงใส่หยังเอาดอกแต่ว่าเอาไปลงไว้หั้นไว้นี่ให้ผมแหน่มันก็สิเบามือเราไปนำลูกเราก็เราก็บอกเพิ่นไปนำอะเฮ็ดไปลูกเฮ็ดไปพ่อแม่เราเห็นลูกเออพ่อแม่เราก็เบิ่งไผดู๋ไผขยันอยู่ไสเราอยู่ได้เบิดลูกเราบ่ตั้งทิฐิใส่เจ้าของนะคะอวยมาทางพี้พี่น้องอวยมาทางพี้ตอนที่ว่าหั้นแม่กบก็สิเฮ็ดได้เบิ่งพี่น้องนี่ล่ะอ่าน้องศักดิ์ชัยก็สิออกมาซุมื้อค่ะเดี๋ยวนี้มาซุมื้อมาช่วยแม่กบแต่ว่ามื้อนี้อั่นแต่ตันรดผักให้แล้วน้องก็เลยได้มาเฮ็ดเก็บขวดเก็บหยังมาช่วยแม่กบนะคะอั่นน้ำไหลแล้วได้ได้นึ่งข้าวสุกแล้วบ่แม่ส่ง
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องค่ะ
นึ่งข้าวสุกแล้วแม่นบ่บัดนี้เฮ็ด
สุกแล้ว
บัดนี้สิเฮ็ดหยังบัดนี้เฮ็ดหยังนี่
ค่ะปิ้งผสมเฮาตัวบัดนี้ห่อใบตองหอมๆแม่พรเพิ่นอยากกินแนวนั้น
ห่อใบตองอีแม่อยากกินจั่งซี้ข้าวเรานึ่งสุกแล้วเนาะน้ำไหลแล้วเนาะไททันก็ล้างถ้วยแล้วแล้ว
แม่น แม่น ผักก็แช่ไว้ผักก็แช่ไว้ไว้ถ้าลวก
ผักที่สิ ลวกเนาะเนาะพี่น้องปิ้ง
ลวกผักตำแจ่วเท่านั้นตั่ว
ปิ้งใบตองปิ้งใส่ใบตอง แบบบ้านบ้านเราเนาะ แต่ว่าปลาปลาส้มแซ่บแรงแม่เฒ่าเมื่อวานเห็นเห็นเจ้านึ่งไว้อยู่ตอนข้อยไปบ้านไผ่มา
แม่น แม่น
เออ ข้อยเห็นเจ้านึ่งไว้อยู่ข้อยมาซิมอยู่มื้อวานนี้
แซ่บบ่
เออ แซ่บแซ่บ เออ แซ่บข้อยเห็นเจ้านึ่งไว้อยู่เออ
แซ่บตั่วปลาส้มแม่ใหญ่ป่วงแม่นบ่
ปลาปลาส้มแม่ใหญ่พวงจาก อั่น อ่า
จากคุณโมโม่
คุณโมโม่โมโม่นะคะ โมโม่สนับสนุนมา
ปลาส้มกับอั่น ปลาส้มกับหมูแดดเดียว
กับหมู หมูหยังเกาะ เขาเอิ้นหมูมรกต
หมูมรกตมันเซามรกตแล้วที่ไปที่มาของหมูมรกตนี่ก็คือว่า
เออหมู เออ เออ มันเป็นจั่งใด
เพิ่นเฮ็ดตอนนั้นเพิ่นเฮ็ดยามฝน
โอ
มันบ่มีแดดตากซั้นแหล้ว
้ เออ
มันก็
เขียว <laughs> มันเลยกลายเป็น
<laughs>
เป็นคอนเทนต์หมูมรกตแม่ใหญ่ป่วง
แม่น หมูมรกตนี่มีแต่พ่อเอิ้นผู้เดียวเลยทีแรก
<laughs> เออ ติ โอ้ เนาะ อันนี้จาก อ่า ขอบคุณคุณโมโม่เนาะขอบคุณลูกโมโม่นะคะ
ขอบคุณ ใช่ ขอบคุณคุณโมโม่ค่ะ
อ่าโมโมโม่ค่ะ นะคะ
อภินัน อภินันทนาการกับข้าวมาให้
จ้ะ ให้ ให้อยู่เรื่อยเนาะ มื้อนั้นก็สั่งแหนม
แม่น
สั่งแหนม สั่ง อ่า
มื้อนั้นก็สั่งแหนมมาให้ลูกลูกกิน
กากหมูเนาะแคบหมูมาสู่กินนี่ค่ะ ไปส่งก็สิย่าง
แม่ก็
เรา เราย่างเบิดบ่เฒ่าเหลือจักตัว
อั่น บ่ บ่ย้านเบิดดอก คนมันบ่หลายปานใด
อันนั้นแม่น รอให้ลูกเข้ามาก่อนเราจั่งเฮ็ดอีกเนาะ
รอให้ลูกเขามาซะก่อน
คันเฮ็ดไว้มันก็สิเป็น อั่น
แม่น
เป็นเก่าเป็นหยังจั่งซี้เนาะเราก็รอลูกเข้ามาเราก็นึ่งก็หยังก็ได้เดะเฒ่าเนาะ
มันสิเก่า เอาไว้สองตัวอั่น
เออ
ไอ้ เฮ็ดกินสองตัว
เออ สั่งตัวไว้ให้อีแม่กินก่อน อีแม่ อีแม่กับอีพ่อก็สิกินตัวหนึ่ง เหลือก็สิแม่นเรากับพวก อั่น
น้องน้องตั่ว
ศักดิ์ชัย ไททันเนาะ เออ ตำบักหุ่ง ยำปลากระป๋องเนาะเฒ่าเราจักหน่อยเนาะ
ตำบักหุ่งยำปลากระป๋องไปจั่งซั้นตั่วก็สิตำแจ่วอั่น
เออเนาะ เออแม่นแม่นเออ
ตำแจ่วหัวโล้นให้อีแม่กินตั่วบัดนี้
เออ เนาะลวกผักให้อีแม่
อืม
เออเออ แม่นเฒ่า แม่นแม่น เรากินง่ายง่าย ลูกเต้ามาเราก็จั่งอั่น
กินง่ายง่ายตั่ว
ว่าใหม่เนาะ บักหุ่งบักหอยเราก็มีอยู่
แม่น
ครัวเรามีไว้อยู่ เนาะ
มีแต่ไทเรามันบ่ได้ยากดอกกินหยัง
ครับพี่น้องนี่ล่ะนี่ล่ะคือ
ก็แล้วดอก
เบื้องลึกเบื้องหลังยามมื้อเช้านะคะ ที่สิออกมาแต่ละคน ก็สิมี
ชีวิตประจำวันในแต่ละแต่ละคนเนาะ
ค่ะ
แต่ละวันเนาะ
ค่ะก็ถือว่าช่วยกันคนละหน้าที่หน้าที่ไปเนาะ
ช่วยกัน
นอกจากมื้อใดผู้ใดบ่ว่างเราก็จั่งได้บอกกันไว้ว่าเบิ่งนั้นเบิ่งนี้ให้แหน่เนาะเฒ่า
แม่น แม่น
อือ นี่ล่ะพี่น้อง แม่ส่งก็คือสิจั่งซี้ค่ะ หน้าที่นะคะ หน้าที่เฮ็ดอาหารนึ่งข้าว นอกจากมื้อใดแม่ส่งบ่ว่าง แม่ส่งก็สิบอกว่าแม่กบ อั่น นึ่งข้าวไว้ท่าข้อยแหน่เด้อ
ว่างว่า อั่นหลักหลักก็สิให้แม่
ค่ะเดี๋ยวจักหน่อยข้อยสิออกมา ค่ะ จักหน่อยข้อยสิออกมา แม่ส่งก็สิบอกไว้ก่อนจั่งซี้แม่กบก็สิได้นึ่ง
คันมื้อใดได้เฮ็ดเวียกเรือนอยู่ทางพู้น
ค่ะ
สิได้ออกมาช้าแหน่
ค่ะ แม่ส่งก็สิว่าแม่กบนึ่งข้าวไว้ท่าแหน่เด้อ เดี๋ยวข้อยเมี้ยนเรือนคราวเดียว ค่ะ แม่ส่งก็สิมาบอกแม่กบ แม่กบก็สิมาเบิ่งไว้ท่า เพราะว่าหมู่เราช่วยกันซุแนวค่ะ ใน ใน ในด้านครัวเนาะ นี่แม่ส่งก็ว่า
อืม
อั่น เว้ากับอีพ่อแล้วล่ะ อีพ่อว่าคันห้องน้ำแล้วนี่ อีแม่ว่าเราสิรื้อ อั่น
รื้อออกเฮ็ดเป็นครัว
ห้องน้ำอันนี้ออกแล้วถม
อืม
ถมขี้ดินแล้วสิเทพื้นให้ แล้วข้อยเลยบอกว่า อั่น ต่อเทิบออกมานี่อีกให้มันเป็นครัวกว้างจักหน่อย แล้วเราสิได้
แม่น
เพราะว่าหม้องถ้วยจานเรามันยังแคบแหม หม้องถ้วยจานกับหม้องเฮ็ดกินนี่มันยังแคบข้อยว่า
แม่นค่ะแม่แม่นอีหลี
เออ
เอาออกคือหม้องนี้เนาะ
นี่
ให้ต่อเทิบออกมาก็เฮ็ดเป็น
นี่
นี่น้ำข้อยล้น
แม่น นั่นล่ะ เราก็ เราก็สิได้ต่อออกมาบัดนี้เราก็สิได้ อั่น พู้นเนาะ เราก็สิไปเฮ็ดพู้นเนาะเฒ่าเนาะ ริมริมข้างรั้วเนาะ เราก็สิเฮ็ดหม้อง อั่น
แม่นตั่วแม่
อันนี้ไว้ เออ
แม่นความเจ้าตั่ว
แม่น ก็สิไปพู้น แต่ว่าอีพ่อกับอีแม่ก็ว่า อั่น เฮ็ดห้องน้ำแล้วก่อน ฮ้วย อั่น บ่แม่นน้ำห้องน้ำ อั่น ก็ล้นบ่ ผู้ใดในห้องน้ำบ่น้อนี่เนาะ นี่ล่ะค่ะ ครัวมัน มันก็เลยเป็นครัวแคบค่ะ มันก็เลยว่างเหมือนกับมันรกบ่เซาค่ะ ค่ะ ขออนุญาตปิดน้ำแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ปิดน้ำในห้องน้ำแป๊บหนึ่ง อะ นี่น้องศักดิ์ชัยก็ออกมาช่วยแม่กบแล้ว อ่า ลูกชายไตตันก็ล้างถ้วยล้างจานแล้วว่า สิเอาผ้าไปปั่นพะนะพี่น้อง บอกแม่กบว่าสิเอาผ้าไปปั่นเด้อแม่ว่าซั้นของเจ้ามีบ่พะนะก็เลยว่าเออของแม่ก็มีอยู่ลูกเดี๋ยวปั่นแยกถังกันเอาอย่าปั่นใส่กันแม่บอกว่าจั่งซี้ ครับเนี่ยมันก็เลยเป็นเป็นคือจั่งครัวมันรกอยู่บ่เซาพี่น้องเพราะว่าด้วยพื้นที่การวางการหยังของเรามันยังแคบอยู่ แต่มันเลยจัดบ่ทันได้ได้เดี๋ยวก็สิรอห้องน้ำแล้วแม่ก็สิเฮ็ดให้นะคะอีแม่ก็สิเฮ็ดให้ แต่อีพ่อสิเฮ็ดให้แล้วแม่กบก็สิได้จัดใหม่กับแม่ส่ง สิจัดใหม่กับแม่ส่ง
บ่ทันได้ลงตัวดอกพี่น้องอยู่ไปซะก่อน
นี่ค่ะ ค่ะ ค่ะเราก็ค่อยค่อยค่อยเป็นค่อยไปเนาะเฒ่าเนาะ
มันเราก็ยังใหม่ใหม่อยู่ แม่น เราก็ยังใหม่ใหม่อยู่
ค่ะ ค่อยเป็นค่อยไปพี่น้อง แต่แต่ว่าพื้นที่เรามันมันกว้างขวางดีเดะเนาะเฒ่าเนาะคันเราขยายอันนี้ออกไปเนาะ
กว้าง กว้างมากเลยแหละ
นี่เราขยายอันนี้ออกไป
กว้างคักเลยล่ะ
อู้ยพู้นพี่น้องเขาเจ้ามาลักอั่นกดอีปูก่อนแม่กบแล้วพู้นๆๆๆๆ
เอ้า คือเขาลักกดก่อนเรายาย
พู้นน่ะ <laughs> ข้อยว่าสิชวนหมู่เจ้าไปกดอีปูอยู่เดะเฒ่าบัดนี้
ข้อยชวนแม่พรอยู่เดะมื้อนี้คันเลาบ่ได้ไปไส
เออข้อยว่าสิไปอยู่บัดนี้เราพั้นยุ่งเดะ เราสิยุ่งอยู่คือเก่ามื้อ
มื้อนี้บ่
เพราะว่าลูกสิเข้ามาลูกเต้าสิเข้ามาเราต้อง เบิ่งแนวอยู่แนวกินคือเก่า
โอ๊ยเนาะ ข้อยอยากก่นเดะ
แม่นแม่น ข้อยชวนกันกับอั่นลูกชายแล้วกับศักดิ์ชัยกับไตตันว่าอั่นบ่าวเบียร์เข้ามาว่าสิชวนหมู่เจ้าพากันไปกดอีปู
ข้อยคุยกับแม่พรอยู่
วางไว้
แม่พรก็ว่าสิไปอยู่ สิพาแม่สิพาไปอยู่ล่ะว่าซั้น
เอออีแม่ก็อยากไป
อยากไปเถาะ อีแม่อยากไปก่นกะปู อยากกินป่นกะปูอีแม่ว่านั่น
<laughs> โอ้จักเออน่ะข้อย ข้อยก็เว้ากันกับศักดิ์ชัยอยู่มื้อวานกับไตตันว่าอั่นหมู่พี่เอกเบียร์มาเราไปหากนอีปูเถอะข้อยว่า
เออ คุยกันอยู่เมื่อวานนี่แม่ว่า อื้อ แม่อยากไปก่นกะปูเดะหลาน
เออ
ว่ายามใดดอกเราสิว่างว่าซั้น
เออก็คิดว่าสิบ่ว่างนี่ล่ะเพราะว่ามันมันจ่อเข้ามาแล้วเราต้องเร่งเดะ
มันจ้อมันม่อเดะ
เร่งแม่นแม่นเออมันจ่อมันม่อแล้วมันมันผลงานเราต้องใส่ให้มันทันวันที่สิบสาม พี่น้องเขาเจ้ามาลักกนอีปูแม่กบก่อนแล้วบาดนี้พู้นพี่น้อง อืมพี่น้องอีพ่อใหญ่มากวนอีปู นี่ค่ะพู้นๆบรรยากาศข้างเรือน
ของไผของมันตั่วแม่
นี่ค่ะ ติ <laughs> พู้นพี่น้องแล้วกวนอีปูป๊อกๆๆๆอยู่พี่น้องเห็นบ่เงาตะคุ่มตะคุ่มตะคุ่มอยู่พู้นพี่น้อง แต่ว่าเป็นตามีอีปูอีหลีพี่น้องเป็นตามีอีปูหลายหลายมุมนี้ก็ได้นี่พี่น้อง นี่ นี่ๆค่ะนี่ๆๆบรรยากาศกวนอีปู เป็นตากวนเป็นตากวนดีดีจั่งว่า แม่กบอั่นเว้ากันกับศักดิ์ชัยไว้อยู่มื้อวานนี่ เออแม่ส่งว่าแม่พรก็อยากไปว่าซั้น มื้อนี้ช่างเข้ามาบ่น้อมื้อนี้เนาะช่างห้องน้ำเขา ช่างเพิ่นก็เวียกหลายทางคือกันพี่น้อง เวียกหลายทางคือกัน ว่างหั้นคือเห็นปิงปิงน้อยแวบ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 เก็บสะอาดอยู่ทางใดน้อนี่เนาะเสียไปทางใดแล้วเนาะบ่แม่นบัวหวานขึ้นแล้วบ่เนาะ บัวหวานขึ้นแล้วปิงปิงน้องไปทางเซาหาภาพแล้ว ปิงปิงน้อยพี่น้องมันอั่นทุกอย่างมันมันบ่ทันได้ลงตัวแหมพี่น้องมันก็เลยยังเบิ่ง
ใช้อันถุงขยะแม่เด้ลูก
ถุงขยะเลยพี่
มันก็เลยยังเป็นรกรกอยู่พี่น้อง
โอ้ เลยพี่
มันก็เลยยังเป็นรกรกอยู่
ถุงขยะเนี่ย
บักหล้าอันนี้เราต้องแยกออกเด้อลูกนี่นี่
ครับอันนี้แยกครับ
อ่า พวกกระป๋องอันนี้ พวกกระป๋องจั่งซี้เราแยกออกมันก็สิเป็นอีกราคาหนึ่ง ขวดแก้วมันก็สิเป็นจั่งหนึ่งเดะลูก
อืม แม่นตั่ว
เออ นี่ล่ะ เอา ช่วยช่วยช่วยแม่ผู้ละไม้ละมือลูก
แยกตั่วช่วยกันตั่ว
ช่วยกันผู้ละอันละอย่างไปมันก็แล้ว คันสิมา ห่าลางเที่ยหมู่แม่ก็บ่ว่างเฮ็ด
อืม
หมู่แม่เฮ็ดอันหนึ่งเฮ็ดอันหนึ่งไปมันก็เลยเป็นรกอยู่บ่เซา
หมู่แม่มันเวียกหลายหน้าตั่วลูก
อือ
มันบ่ได้เฮ็ดแค่ครัวตั่ว
อือ
จักสิแล่นหน้าแล่นหลังเนาะแม่
คันเราเฮ็ดแล้วเราก็สิสำบายบัดนี้ เอฟดีเข้ามาเราก็สิเริ่มได้เอาโครงเรื่องตลกมาเว้ากัน เพราะว่าบางเทื่อเวลาเราบ่มีเลยคือ อี พี ว่างหั้นนี่
เอ้า เรื่องสิมานี่
คืออี คืออี พี ว่างหั้นนี่เลย
เรื่องสิมานี่ อั่น ไอ้ดี้แง้มแง้มมาแล้วตั่วหน่อยหนึ่ง จั่งใดก็ฮาตั่ว
แม่น แม่นบ่ เออเออ อันนี้เพราะว่าแม่กบบ่ทันได้เบิ่งโครงเรื่องนำกันอยู่ค่ะ
ฮาตั่ว
แม่กบคาไปขนของเนาะ ทันได้ขนของแต่ว่ารอบนี้เราต้องให้มันได้มีเวลาซ้อมเนาะแม่ส่งเนาะ
เราต้อง เราต้องเป๊ะเดะ เราต้องเป๊ะเดะ รอบว่างหั้นนี่เราบ่มีอีหลี
อีพี ว่างหั้นพี่น้องบ่แม่นว่าแม่กบแก้ตัวเดะ แม่กบก็ อ่า อาจสิออกมาบ่ดีก็ขอโทษขออภัยพี่น้องผู้ติดตาม
บ่แม่นแค่แม่กบดอก
เราไม่ได้
เบิดทีมเรานั่นล่ะ
เอาง่ายง่ายซะเราไม่ได้ ซ้อมเลยเนาะพี่น้อง
บ่มีเวลาซ้อมพี่น้อง
บ่ได้มีเวลาเลย อีพี
เพราะว่าต้อง
ว่างหั้น
เรา เราบ่ได้เฮ็ด เราบ่ได้เฮ็ดแค่ตลกเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะแม่นๆ
เราดูแล
ๆ
ดูแลต่างต่างเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ดูแลในฝ่ายนั้นฝ่ายนี้เนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ มันก็เลยเวลา เทิงอั่น
อือเวลาเราก็น้อย บัดนี้ อั่น
อั่น เราบ่คิดว่าน้องแดนเซอร์เราก็สิได้เข้าหลายคัก
แม่น
ว่างหั้นเราก็เลยเรื่องกับข้าวกับน้ำเราเนาะ
ผู้หนึ่งผู้หนึ่งซ้อม ผู้หนึ่ง คันผู้หนึ่งสิซ้อม
ค่ะ เราก็เคิกไปบ่ได้
ผู้หนึ่งผัดบ่ว่างมันผัดไปบ่ได้เดะพี่น้อง
แม่นค่ะ บัดนี้ก็เลยได้เว้าโครงเรื่องกันว่าแม่เราเฮ็ดแบบนั้นเด้อแม่กบเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้
ก็เลยจอยอืม
เราก็เลยอาศัย อ่า เอ็ดดี้กับแซ็กกี้ให้เป็นผู้จอยให้นะคะผู้
อาศัยตั่ว อาศัยสองคนนี่จอยให้เราตั่ว
เออเพราะว่าเอ็ดดี้กับแซ็กกี้นี่คือมากความสามารถเนาะ ก็เลยให้น้องว่าบักหล้าออกไปเปิดหัวไปจอยเอาเด้อ หมู่แม่สิแกมให้ซื่อซื่อ
อี พี หน้านี่สิพลิกผันบักคักเลยตั่ว
เออหมู่แม่หมู่แม่สิเกียมให้เด้อลูก เพราะว่าหมู่ เวลาแม่บ่มี ก็เว้ากันกับแม่ส่งก็เลยได้มาประมาณหนึ่งนะคะ
แม่น
ก็ได้มาประมาณหนึ่งก็อาจสิออกมาบ่ดีปานใดก็ขอโทษขออภัยนะคะ แต่ อี พี นี้เราก็อาจสิมีเวลา เพราะว่าเว้า เว้ากันกับ อ่า ลูกลูกแล้วกับทีมงานตลกว่า อี พี นี้เราต้องมีเวลาซ้อมเด้อลูก ก็เข้ามามื้อนี้เราก็สิเอาโครงเรื่องกันเลยเนาะแม่ขนส่งแม่นบ่
แม่นค่ะ แม่น
เราต้องเอาโครงเรื่อง
ไอ้ดี้เข้ามาแล้วก็โครงเรื่องกันเลยแล้วก็
โครงเรื่องแล้วก็มื้ออื่นมื้อฮื้อเราก็เริ่มจอยกัน
เริ่ม เริ่มจอยเริ่มทำการเลย
คือเราต้องได้เราต้องจอยมื้อละสามสี่รอบสามสี่รอบ
ใช่
เพราะแล้วแล้วเราก็อาจสิมี
ๆ ๆ
แล้วก็มีอีกเรื่องสองเรื่องไว้
แม่นค่ะ
สองเรื่องที่สิเล่นเพื่อ อี พี
แม่นค่ะ
วัน อี พีห้า
สิบเจ็ด สิบแปด
สิบเจ็ด สิบแปด อาจจะได้เล่นสองสามเรื่อง
แม่น
หรืออาจสิบทบาทมาจั่งใดอีกเนาะแม่ส่งเนาะ
แม่น
คือ
แนวเล่นมันนั่น
ก็สิเป็นการบ้านใหญ่ของ ของของหมู่แม่กบค่ะ
แนวเล่นมันก็ มันก็ คันว่าหลายบ่มันก็หลายอยู่
มันมันมัน
แต่ว่าบัดยามอั่น
ค่ะ มันอาจจะซ้ำซ้อนกับ มันอาจสิซ้ำกับทีมที่เพิ่นเล่นไปแหน่แล้วนะคะ
แม่น
แล้วอีกอย่างเวลาในการเล่นของ อ่า ไลฟ์สดกลุ่มปิดมันสิต่างกับ อ่า
ต่างกับเวทีใหญ่เนาะ
กับออกงานเวทีใหญ่ค่ะ เวทีใหญ่นี่เขาเจ้าสิเก่งสิหยัง เพราะว่า มันเล่นอันเก่า คำเก่าค่ะ
แม่น
มันก็เลยสิแน่นไปเรื่อยแน่นไปเรื่อย แต่ว่าการไลฟ์สดของพวกแม่กบมันจ้อ เวลาจ้อ สิบมื้อ เจ็ดมื้อ สิบมื้อ เราต้องเปลี่ยนไปเรื่อยเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยเรื่อยนะคะ
คันเราสิเล่นมุกสดมันก็บ่ได้เดะ เพราะว่าหยังบ่
ค่ะ เพราะว่าหน้าเวทีของเรามัน
หน้าเวทีไม่ไม่มีใคร
มันไม่ มันไม่ใช่ที่เราจะ นะคะ
ใช่
มันก็เลยสิเป็นประมาณนี้ แต่ก็ ก็พร้อมที่สิพัฒนาทุกอย่างให้ออกมาดีเนาะ
แต่ก็พยายามพยายามทำ ให้ดีที่สุดใช่ค่ะสิ
ค่ะ
สิค่อยค่อยไต่เต้าไปเรื่อยเรื่อยค่ะพี่น้อง
แม่นค่ะ แม่นค่ะ ก็คือจั่งน้อง คือจั่งน้องศักดิ์นี่ล่ะ น้องศักดิ์ก็
แม่น
เอ่อ ก็ เพราะว่าสิมาอยู่ในทีมของแม่กบคือกัน ก็สิ
เขาไปเบิ่งปลาเขาก็
ค่ะ น้องก็ต้องเข้ามาปรับอิหยังใส่กันหลายค่ะพี่น้อง แต่ว่าเวลามัน ด้วยเวลา
จันจ้อครับ
มันบ่หลายนี่จั่งซี้ล่ะก็ตื่นขึ้นปุ๊บแม่กบก็เฮ็ด ไป คันสิพ่อกับแม่ถามว่าพ่อกับแม่สิจ้างคนมาช่วยเฮ็ดครัวเฮ็ดหยังนั่น ได้บ่นั่น ได้ค่ะ ได้ได้ แต่ว่าด้วยเราบ่ทันได้มีงานที่เราสิออกไปไอ้ ไปออกงานเจ้าภาพงานหยัง อ่า แม่กบกับแม่ส่งก็เลยบอกว่า อันใดพอช่วยได้ก็สิช่วยไปก่อน เพราะว่าจ้าง จ้างเพิ่นมาเราก็ค่าใช้จ่าย แต่คันออกงาน งานนอก งานใหญ่ งานเจ้าภาพ งานจ้าง งานหยังแล้วนี่ ก็คือ อันนี้เราต้องมีไปค่ะ ต้องมีไป ค่ะ เราต้องมีไป โอ้ ข้อมูลข้อยเต็มอีกแล้วเฒ่าเอ๊ย
เต็มอีกสิ
เต็มอีกแล้วค่ะ มันก็ต้องมี มันก็ต้องมี มี มีไป เพราะว่าต้องมี อ่า แม่ครัวประจำวง สองหรือสามคน สี่คน ซึ่ง อ่า คันออกข้างหลังแล้ว ออกงานแล้วพวกแม่กบก็ต้องรับหน้าที่เพื่อสิเฮ็ดผลงานออกมาให้ดีนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือเรากำลังเริ่มต้นทีละก้าวทีละก้าว อันใดแม่กบแม่ส่งที่จะพอสิช่วยพ่อช่วยแม่ให้มันเบามือลงมาได้ เราก็ช่วยค่ะ ช่วยเต็มที่เราก็พอเฮ็ดได้
แม่กบก็เป็นมือขวามือซ้าย
นะคะ นี่ค่ะ
ของพ่อของแม่
นี่ค่ะ คือช่วยกันกับแม่ส่ง
รองลงมาก็สิเป็นแม่ขนส่ง
บ่บ่ บ่ว่ารองเฒ่า ก็คือเราไปนำกันคู่กัน บ่มีไผรองบ่มีไผนั่น เราจะไปคู่กันตั่ว ข้อยบ่ว่างก็แม่นเจ้า
บ่ไงแต่ว่าข้อย คือเจ้าอายุหลายกว่าข้อยข้อย
อันนี้ด้วยด้วยความอายุอาวุโสที่ความหมายของพ่อกับแม่เนาะ
เออด้วยความว่า ใช่ อายุอาวุโส
คือ ค่ะ
คือ คือเราก็คิด คิดกันเองอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ คือในความอา อายุอาวุโสในความหมายของข้อยคืออายุอาวุโสค่ะ
เราก็ให้เกียรติแม่เนาะ
แต่ แต่จริงแล้วเราต้องไปคู่กันนะคะกับแม่ส่ง สิบ่ว่าผู้นั้น
ค่ะ
อ่า ตำแหน่งหลายตำแหน่งน้อยบ่ บ่ บ่เอา แม่กบบ่ให้คิดแบบนั้น คือเราช่วยกันซุอย่างคือเก่านะคะแม่ส่ง เราต้องไปแบบนี้ เราต้องไปคู่กันตลอดนะคะ ซึ่งนี่ล่ะค่ะ คือแม่ส่งก็สิประมาณนี้ เพราะว่ายามอยู่บ้านหลังนั้นแม่ส่งก็สิคอยดูแลทำความสะอาดช่วย อ่า แม่พรค่ะ แม่กบเลยบ่ให้คิดว่า ว่าผู้นั้นรองผู้นี้เหนือ บ่เอาค่ะ ทุกอย่างเราต้องดำเนินกันไปคู่กันตลอดนะคะ กันตลอด เพราะว่ามันสิเป็นหน้าที่ของไผของมันค่ะ มันสิเป็นหน้าที่ ซึ่งหน้าที่นี้เราแบ่งกันเอง
เราเป็นกันเองไง
โดยที่ จ้ะแบ่งกันเองก็เลยแม่กบบ่อยากให้ว่า เออ ผู้นั้นเป็นมือซ้ายมือขวา คือแม่กบกับแม่ส่งสิต้องเดินไปนำกันคู่กันเพื่อที่ช่วยนะคะ ช่วยแม่พร เท่าที่สิช่วยได้นะคะ เท่าที่สิช่วยได้ เพราะว่าเรากำลังเริ่มต้นจากศูนย์เริ่มก้าวพี่น้องอาจสิก้าวตอนนี้ก็สิก้าวได้ไปศูนย์กว่าๆอาจสิบ่ทันได้หนึ่งเนาะแม่ส่งเนาะ
ยังยังค่ะยัง
เออเพราะว่าอยากให้พี่น้องเห็นนะคะให้พี่น้องเห็นว่า
ยังบ่ทันได้เบิ่งค่ะ
ค่ะเราสิบ่ไปแบบก้าวกระโดดเราสิค่อยไต่ไปเรื่อยๆพี่น้อง
เวทีเขานี่ล่ะกันสินับเบิ่งโลดแล้ว
แม่นบ่เนาะ
แม่นแล้ว
ข้อยลุ้นจนข้อยขนคิงลุกเดะข้อยได้ยินอีพ่อเว้าในคลิปเดะแม่ส่งมื้อวานนี่
แต่คนคิงลูกว่า แต่คนคิงลูกว่า
เออมีพี่น้องกันทางทางพี่น้อง เอฟ ซี ทางเมืองนอกเพิ่นถามว่าโอ๊ยอยากเห็นเวทีเพชรลำเพลิน
คนนั่งอยู่นะ
มื้อใดสิเอามาตั้ง
คนนั่งอยู่น้ำพออยู่เราขอให้คน
ติเอาแนวมาตั้งว่าอีพ่อเลยว่า อาทิตย์นี้แหละครับอาทิตย์นี้แหละครับแม่กบก็ลุ้นเด้อบ่แพ้กันแม่กบก็ลุ้นคือกันค่ะแม่กบก็ลุ้นคือกันว่าเวทีเราสิออกมาแบบใดซึ่งพ่อบ่แย้มออกมาให้เบิ่งเลย นะคะเรื่องเวทีนี่พ่อบ่แย้มออกมาให้เบิ่งบ่มีฮอดรูปโครงสร้างมาให้เบิ่ง อืมปิดคักปิดแหน่แม่ยายกบบ่ทันได้เห็นนะครับพี่น้องแม่ยายกบบ่ทันได้เห็นแม่ยายกบก็ลุ้นบ่แพ้กันนะครับพี่น้อง เอ๊ะปิงปิงน้อยว่างั้นคือเฮ็ดเจ็บอันงอกๆแงกๆอยู่ทางพู้นบ่แม่นเบาหวานขึ้นแล้วบ่ซักชัยเฮ็ดจั่งใด
โอ้โหครับน่าจะว่าหวานขึ้นครับ
เบาหวานขึ้นไปนั่งเซาเมื่อยแล้วแม่นบ่
ครับผมเศร้าเหียบๆอยู่พี่น้อง
อะ บักหลาแล้วแล้วบ่ลูก
นั่นแหละครับยังทำความสะอาดนิดๆหน่อยๆครับ
แล้วแล้วแล้วเนาะ เออบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจั่งอั่นว่างๆจั่งรถเข้ามาจั่งอั่นให้แม่ส่งพาเอาไปขาย
ครับ
พอได้ค่าน้ำแข็งเรามื้อนี้ลูกได้อยู่เดะถุงหนึ่งน้ำแข็งถุงหนึ่งอยู่มื้อนี้
ได้แล้วครับ
ค่ะค่ะ
กระสอบกับเอา
เป็นน้ำเด้
เออได้น้ำแข็งจักกระสอบอยู่ลูกเออ
อัดลมเด้เอ็มร้อยห้าสิบอยู่เด้พี่น้องใครก็จะเอาทิม
แม่นค่ะของของ
ยางมันคือเงินครับผมเขาซื้อด้วยเงินเขาก็เอาไปขายด้วยเงิน
แม่นลูกอาคิด ความคิดดี ความคิดดีลูกความคิดดี
ครับผมบ่แม่นว่าเรา กินแล้วแล้วทิ่มมั่วซั่วพี่น้อง
ค่ะ เป็นเป็นความ
เฮา
เป็นความคิดที่ดีลูก อ่า นี่แหละ
ทิ่มมั่วซั่วแล้วบ่รู้คุณค่าของขวดขวดแต่ละบาทก็ผลิตจากเงินคือกัน
แม่น อาจจะเป็นความคิดที่ดีลูกอ่าเป็น
ไปขายก็เกิดจากเงินพี่น้อง
อ่า เป็นความคิดที่ดี อ่า ช่วยช่วยกันลูก ช่วยกันอันใดช่วยแบ่งเบาได้ช่วยกันลูก
ซอยกันครับอิหยังซอยกันพี่น้อง
เออ
ครับผมจั่งซี้ล่ะครับ
บ่เป็นหยังยามมื้อเช้า
ชีวิตหมอลำ
ยามมื้อเช้าแต่ดึกคันมันหนาวตื่นมาช่วยแม่บ่ได้ก็สายสายก็ออกมาเฮ็ดก็บ่เป็นหยังลูกออกมา
ครับผม
ค่ะช่วยกันก็เบามือแม่กบไปหลายเบามือแม่กบไปหลายค่ะได้ศักดิ์ชัยได้ ไตตันก็เบามือแม่กบไปหลายแต่ว่ามื้อนี้สวยๆนี่คันคันหมู่บ่ทันได้มาเดี๋ยวแม่สิพาอั่น
มาขึ้นรถทัวร์ครับ
อ่านี่แม่สิพาไปจัดการรถเด้อลูกเด้อ
ครับผม
สามสี่คนเรานี่ล่ะแม่สิพาไปเฮ็ดมื้อนี้ก็อาจสิขนของลงมามื้อรุนเราอาจสิจับปัดกวาดเอาผ้าม่านผ้าหยังลงมาซักเนาะลูกเนาะ เดี๋ยวแม่สิพาเฮ็ดแม่สิพาเบิ่งลูก
พี่น้องพี่น้องรอรุ่นครับนี่หม้องนี้อาจจะเป็นหม้อง
อาจสิเป็นบ้านบ้านพักศักดิ์ชัยบ่ลูก
บ้านพักใช้ก็ได้
นี่บ่นี่บ่บักหลาบักหลาสิเอานี่ติ นี่บ่เอาดีเดะล่ะลูกบ่ได้ง่ายเด้บัดนี้ฝนตกก็บ่รั่วเด้ลูกมันสิงับใส่เจ้าของเด้ลูกนี่
เนี่ย
ห้วยดีเด้ศักดิ์ชัยมันกว้างเด้ลูกนี่
กว้างเด้พี่น้อง
เออเออซัก
เก็บกวาดออกดีๆนอนอุ่นคือหยังเด้พี่น้อง
เออแม่นเราเราก็เอาของหมู่นี้ลงไว้ให้เพิ่นลูกเราเดี๋ยวแม่สิพาเอาผ้านี่ๆๆเอาผ้าผืนนี้ไปปูไว้ต้นไม้บ่ลูก
ผ้านี่เป็นซักออกดีๆ
เอาไปปูไว้ต้นไม้แล้วเราก็จั่งเก็บของเพิ่นนั่น เก็บของเพิ่นไปกองไว้แล้วจั่งอั่นให้เขาเจ้าติดต่อเอามาลูกเราสิบ่ของทุกอย่างบ่ว่ามันสิมีประโยชน์บ่มีประโยชน์เราสิบ่ถิ้มของหมู่บ่ถิ้มของเพิ่น ห่าเที่ยผู้เขาเจ้าอยากมาเก็บเอาไปแหมลูก
ครับผม
เนาะเดี๋ยวแม่สิพาอั่นเฮ็ดเดี๋ยวเรากินข้าวกินหยังก่อน ข้าวกินหยังก่อนแล้วแม่ก็สิเออ
แล้วเวียกทุกอย่างนะครับ
แม่กับไอ้ไตตันก็สิเอาผ้าไปปั่นไว้แล้วก็แม่สิพามาเฮ็ด นะคะอ่ะพี่น้องนี่แหละค่ะ คือบรรยากาศต่อสวยๆมากก็สิประมาณนี้แม่ส่งก็เฮ็ดกับข้าวไปให้แม่พรกับอีพ่อก็สิกินร่วมกันคือเก่าพี่น้องก็กินร่วมกันคือเก่า
น้ำกันพ่อแม่บ่ให้
ค่ะ นั่งกินร่วมกันคือเก่าสิบ่คือยามมื้อเช้านี่ก็บ่ได้แยกกันนะครับพี่น้องค่ะแล้วก็ก็สิประมาณนี้ความคิดความอ่านประมาณนี้นะคะนี่ล่ะลูกเต้าก็ออกมาซอยแม่กบซุมื้อนี้ก็เบามือเบามือหลายค่ะพี่น้องแต่ละคนแต่ละคน
แม่โกบจะปั้นเขามาซีบเจลให้ข่อยดู
โอ้ยอย่าว่าเด้อข้อยปั่นข้อยไปซิมเฒ่าๆเว้ยคันข้อยมีแต่รุ่นกินโลดเด้ข้อยบ่มีซิมเด้
ซีบให้ข่อยแน่
ข้อยตีข้อยตีบ่เป็นเด้ข้อยนี่รุ่นข้อยนี่ข้อยตีบ่เป็นเด้อันใดข้อยบ่เฮ็ดข้อยบ่ตีเด้ข้อยกินได้เบิดเด้ <laughs> คือคือคือผู้บ่เฮ็ดนี่บ่มีตีเด้อเฒ่ามีแต่กินอย่างเดียว <laughs> ตีบ่ได้เด้คันเจ้าของบ่เฮ็ดเพราะว่าเดี๋ยวหมู่สิบ่เฮ็ดสู่กินเด้ไปคาแต่ตีเขา
เฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะ
<laughs> บ่เฮ็ดเด้ข้อยข้อยบ่เฮ็ดเด้คันเฮ็ดแล้วเฮ็ดให้เฮ็ดให้กินแล้วมาตีข้อยข้อยบ่เฮ็ดเด้ข้อยว่าบ่แซ่บ
เฮ็ดคือเก่าแต่บ่แซ่บก็เฮ็ดคือเก่า
มักไปมักมัน
<laughs> นะครับพี่น้องแม่ครัวแม่ครัวแม่ยายกบผู้ผู้ที่ช่วยกันไปคู่กับแม่กบจนกว่าเราสิทุกอย่างเราสิมีมาพร้อมนะคะก็สิช่วยพ่อช่วยแม่ไปจั่งซี้ล่ะพ่อช่วยแม่ไปตื่นขึ้นมารับหน้าที่ไผหน้าที่มันไปจากมื้อใดผู้ใดสิอ่าบ่ว่างบ่หยังมีธุระไปก็คือจั่งเป็นจั่งซี้ก็คือจั่งอาจมื้ออื่นมื้อรื้อแม่กบก็น่าสิบ่ว่างก็สิไปก็สิไปบ้านจักคราวไปเฮ็ดอั่นท่อน้ำให้ตากับยายอยู่บ้านว่าท่อน้ำแตกท่ออาบน้ำแตกแม่กบก็เลยสิไปเบิ่งให้นะคะอ่าพี่น้องขอบบุญขอบคุณอ่าผู้ติดตามอ่าแม่กบนะคะขอบคุณผู้ติดตามแม่กบช่วยกด Subscribe กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้ออ่าซ้ำแม่กบได้ไลฟ์สดได้แม่กบก็สิพาไลฟ์สดเว้ากันม่วนๆกับน้องๆลูกๆหลานๆเด้อพี่น้องเด้ออ่ะพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ